สำหรับใครที่อยากจะบรรเลงเพลงแข่งกับเพื่อนกับฝูง แต่ไม่อยากจะลงไปเล่นเองในสนามให้ปวดแข้งปวดขาก็สามารถชวนเพื่อนๆเข้ามาเล่นในเกม eFootball ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางตัวเกมได้มีโหมดใหม่ให้เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าวิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนต้องทำยังไงบ้าง รวมถึงในโหมดใหม่นี้เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็ม ใครที่พร้อมแล้วก็ let's go สำหรับการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ต้องเข้ามาที่คำว่า match นะ อันด้านล่างนะครับผมอันด้านล่างอันแรกเลยหัวอันแรกนะครับ อันที่2นะไม่ใช่อันแรกนี่ฮะ match นะ กดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่คำว่า friend match นะครับผมอันที่3นะครับนับจากทางซ้ายนะ พอกดเข้ามาหน้าของ friend match นะครับ มันก็จะเห็นฟังก์ชัน 2 อันนั่นก็คือ create room นะผมกับ searching match นะครับผมนะก็คืออันนึงจะเป็นสร้างห้องนะผมอันซ้ายคือการสร้างห้องอันขวาเนี่ยก็จะเป็นการหาห้องที่สร้างเอาไว้นะผมนะ ผมจะเริ่มจากฟังก์ชันของ create match ก่อนนะผมอันด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นห้องนะ พอกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้เราสร้างนะผมโดยการที่เริ่มจากรหัสผ่านก่อนเลยนะของห้องของเรา คือเราจะใส่รหัสผ่านก็ได้ หรือไม่ใส่รหัสผ่านก็ได้นะถ้าเกิดคิดจะตั้งรหัสผ่านก็กดเนี่ยปุ๊บแล้วก็ใส่ password ไป password นะผมสามารถใส่ได้สูงสุด 8 ตัวนะผมนะ อยากจะตั้งอะไรก็ได้นะ ผมจะตั้งง่ายๆเลย 1 2 3 4 แค่นี้นะครับนะ1 2 3 4 5 แล้วกัน โอเค ก็กดโอเคไปแค่นี้คือ password นะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะสร้างห้องโดยที่ไม่ให้คนอื่นเข้ามา คนที่จะเข้ามาได้คือมีแค่เพื่อนเราอย่างเดียวนะ ก็ใส่รหัสผ่านไปก็ได้นะครับ แล้วกด create ไว้นะครับ create ไป อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาห้องของเรานะครับผมนะ user ของเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือพีมนะครับเป็นหัวห้องนะอันนี้คือผมเป็นหัวห้องเรียบร้อย รหัสห้องเนี่ยก็คือ 06298553 นะครับ มาเริ่มที่ฟังก์ชันแรกนะผมอันบนสุดนะผมที่เขียนว่า game plan อันนี้ก็จะเป็นทีมของเรานะครับ เนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งทีมได้นะ จะเอาใครมาเล่นเอาใครมาใช้เนี่ยนะครับ ในโหมดที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยครับนักเตะทุกคนเนี่ยต่อให้เราไม่ได้ต่อสัญญาไว้มันจะไม่เหมือนหน้าตาทีมแบบปกตินะ อันเนี้ยที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยนี่ครับนักเตะไอคอนหรืออะไรเงี้ยที่ผมไม่ได้ต่อสัญญานะครับ มันก็จะขึ้นให้นะ คือนักเตะทุกคนอะบอกเลยว่าตำนานการ์ดทองทุกคนเลยนะ ของเพื่อนๆที่ขึ้นสีแดง หรือตัวที่หมดสัญญาไปแล้วเนี่ยในการเล่นปกติจะเล่นไม่ได้ แต่ว่าในการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถใช้ได้แบบเต็มที่เลยนะครับเนี่ยใครก็ได้เห็นไหมนักเตะทุกคนของผมเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะไม่มีคนไหนขึ้นสีแดงเลยทั้งที่ผมต่อสัญญาไว้แค่ไม่กี่คนนะครับโอเคสำหรับฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็จะเป็นนะครับอันที่2นะที่เขียนว่า Match Room นะครับ Match Room Setting อันเนี้ยพอกดเข้ามาเห็นไหมมันก็จะมีหน้าให้เรา setting นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากจะเอ้ยคือใส่รหัสผ่านอ่ะมันยุ่งยากนะครับ เพื่อนเราแบบลำบากอ่ะคือไม่มีใครรู้เลขห้องของเราอยู่แล้ว ก็กดปิดไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่รหัสผ่านไม่ต้องใส่อะไรนะ หรืออยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้นะครับ ก็แค่นี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้คิดว่าเออรหัสผ่านที่ตั้งมันง่ายไปหรือนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ ใน Match Room นะ ในส่วนของอันถัดมานะผมแล้วก็เป็นอันที่สำคัญที่สุดแล้วนั่นก็คือ Match Setting นะครับ กดเข้ามาเนี่ยจะเห็นฟังก์ชันเต็มเลยนะครับ ผมจะอธิบายไปทีละอันนะ เริ่มจากอันแรกนะครับผมนะ Match Type ก็คือชนิดของการแข่งขันเรา Standard ก็คือการแข่งขันแบบปกติเลยที่เพื่อนเล่นกันนะทั้งเล่นกับบอทโหมดออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นแบบ Standard ก็คือเล่นจบ 90 นาทีนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะเสมอก็จะจบแค่นั้นนะครับ จบแค่นั้นนะ ต่อให้เสมอกันก็จะไม่มีต่อเวลาพิเศษไม่มีจุดโทษนะครับ ส่วนอันถัดมาเราสามารถตั้งค่าได้นะ ให้เลือกถ้าเกิดเลือกเป็น Golden Goal เนี่ย กด Golden Goal นะคือ ถ้าเกิดสมมุติว่า 90 นาทีเราเสมอกันใช่ไหมครับ มันก็จะต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีแบ่งเป็นครึ่งละ 15 นาที ถ้าทีมไหนนะครับ ถ้าทีมไหนยิงได้ก่อนก็คือทีมนั้นชนะทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าภายใน 30 นาทีนั้นยังไม่มีใครยิงประตูได้เลยแม้แต่คนเดียวนะ ก็จะไปดวลกันต่อที่จุดโทษนะ Golden Goal เนี่ยก็จะเป็นแบบ ท้าทายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะจบแบบมีผลแพ้ชนะนะ ก็ตั้งแบบเป็น Golden Goal ก็ได้นะครับ แต่ว่า Golden Goal จะยากตรงที่ภายใน 15 นาทีนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครยิงได้ก่อนนะก็คือชนะเลยทันทีนะครับ โอเคก็ผมตั้งเป็น Standard ไว้ดีกว่านะครับ Standard เล่นน่าจะดีกว่านะ ผมบอกก่อน ในส่วนถัดมาก็จะเป็น Match Time นะครับผมก็คือเวลาการแข่งขัน เวลาการแข่งขันตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้เต็มที่นะ น้อยสุดคือ 5 นาที สูงสุดก็คือ 15 นาทีนะครับอ่ะความเหมาะสมของแต่ละคนเนี่ยในการเล่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ อยากจะตั้งสักกี่นาทีก็ได้นะ แต่ที่ตัวเกมเขาให้มาคือ 6 นาทีนะครับ ใครอยากจะนานกว่านั้นก็ได้นะสัก 10 นาทีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนเลยนะ อันนี้ก็ไปตั้งค่ากันได้นะครับ คุยกับเพื่อนให้ดีนะว่าอยากจะเล่นกันสักกี่นาทีนะ อันถัดมาจะเป็นเรื่องของ injury นะผมนะ ก็คือการบาดเจ็บ ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะเล่นมันๆสนุกสนานเนี่ยบอกเลยว่าให้ปิดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเอาไว้ เวลามีการเข้าเสียบเข้าสกัดกันเนี่ย ถ้าเกิดมีการบาดเจ็บนักเตะคนนั้นก็จะต้องออกจากสนามไปนะครับ ก็คือเหมือนภาคที่แล้วเลยคือบาดเจ็บปุ๊บลงไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเอาแบบมันๆเดือดๆนะ แบบเพื่อนกันเล่นกันอ่ะแบบหวดกันยับยับเนี่ยปิดไปเลยครับผมนะนักเตะคือแบบคนเหล็กอ่ะอึดเต็มถังนะแบบไม่มีเจ็บนะเสียบให้ตายนะไม่ก็คือไม่เป็นไรลุกขึ้นมาทายาหม่องวิ่งต่อได้นะฮะ Extra Time ฟังก์ชันถัดมาคือ Extra Time นะอันนี้เนี่ยก็คือการต่อเวลาพิเศษ ถ้าเกิดเราตั้งแบบ Standard ไว้นะครับ ก็คือจบ 90 นาทีและถ้าเกิดยังไม่มีผลแพ้ชนะกันนะครับคือเสมอกันอยู่นะถ้าเราเปิดไว้ มันก็จะต่อเวลาพิเศษนะให้เราไปดวลกันต่อ ถัดมาก็จะเป็นจุดโทษนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราแบบแข่งขันกันเสร็จแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่รู้แพ้รู้ชนะกันเนี่ยก็จะไปต่อกันที่ดวลจุดโทษนะครับ ถัดมานะผมนะก็จะเป็น number of ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวสำรองนะครับว่าเราอยากจะได้ตัวสำรองสักกี่คนดีนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมมันก็จะมีตั้งแต่0คน1คนนะไปเรื่อยๆจนถึง6นะครับ6คนคือสูงสุดแล้วนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมี3บวก1นะครับนะบวก1แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ3บวก1เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่า3บวก1นะครับ3บวก1นะอันด้านล่างนะอันด้านล่างเลข3เนี่ย บวก1ใน extra time ก็คือในเวลา90นาทีจะเปลี่ยนได้3คน นะครับแต่ถ้าเกิดมีเวลาต่อเวลาพิเศษเนี่ยจะเปลี่ยนเพิ่มได้อีก1คนถ้าเอาแบบให้ผมเลือกนะแนะนำนะครับแบบมันสุดๆเลยก็คือเปลี่ยน6คนไปเลยนะครับเปลี่ยน6คนไปเลย จะได้แบบแก้เกมก็ได้แบบเต็มที่ปรับเปลี่ยนแผนก็ได้แบบสุดๆไปเลยนะตัวสำรองจะได้มีประโยชน์แบบสุดขีดนะฮะ6คน max ไป อันถัดมานะครับผม ด้านล่างอันถัดมานะที่เขียนว่า Home กับ Away อันนี้คือสถานะนะครับอย่างเช่นว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าบ้านอยู่นะครับเจ้าบ้านเราก็สามารถเลือกเข้ามาตรงนี้เนี่ยค่าไออันที่เราเห็นข้างในเนี่ยก็คือค่าความฟิตของนักเตะนะครับค่าความฟิตของนักเตะถ้าเรากด random อันนี้ก็จะสุ่มค่าความฟิตให้กับนักเตะของเรานะอย่างเช่นบางคนอาจจะได้แบบเฮ้ยความฟิตเต็มถังเลยเล่นดีนะบางคนอาจจะแบบแย่ไปเลยนะครับเล่นไม่ดีนะ Excellent นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าใครที่คิดจะเล่นกับเพื่อนนะเอาแบบสนุกเอาแบบเอามันนะครับ ใครที่คิดจะเอามันนะให้กด Excellent ไปนะเพราะว่าอันนี้คือฟิตเต็มถังนะค่าพลังนะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป๊ะมากนะเล่นแบบโหดเลยอันนี้คือแบบดีที่สุดถ้าจะดีได้แล้ว Excellent นะ แล้วก็ไล่ๆมานะผมถัดมาอันด้านล่างนะครับผมนะExcellent ก็คือดีที่สุดนะ Good ก็คือดี Normal ปานกลาง Poor คือแย่ อันด้านล่างก็คือ ใช้คำว่ากากนะครับผมนะกออากอกากเลยนะครับถ้าเกิดตั้งอันนี้ไว้นะบอกเลยว่านักเตะคือห่วยนะครับห่วยเลยแนะนำให้เป็น Excellent ไว้นะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยให้ตั้งเป็น Excellent ไว้นะครับถ้าเราเป็นหัวห้องนะแต่ถ้าเกิดแบบผมบอกเลยนะใครอันนี้คือแบบรู้แล้วเหยียบนะเหยียบให้มิดเลยนะใครที่ดูคลิปนี้รู้ไว้อย่าไปบอกใครนะ ใครที่เราเป็นถ้าเกิดเราเป็นเจ้าบ้านนะเราตั้ง Excellent นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็น Away นะครับเอ้ยแต่ถ้าเกิดคู่แข่งเราเพื่อนเราที่ได้แบบว่าได้รหัสเราไปนะนะครับเข้ามาห้องเราเนี่ยบางทีเขาไม่รู้เขาเข้ามาเล่นเลยอย่างเงี้ยเราแอบไปตั้งของเพื่อนนะครับนี่ดูเราไปตั้งเพื่อนถ้าเราตั้งของเพื่อนเป็น Excellent เงี้ยมันก็แบบสูสีกันไง เราก็ตั้งให้เพื่อนกากครับผมนะคือตัวเราเก่งแต่ตัวเพื่อนกากครับผมนะเล่นน่ะโอ้โหบอกเลย ยับนะครับเราแบบขี่อ่ะคือบอกเลยว่าคือเอาเปรียบเขาอะเอาเปรียบเขานะถ้าเกิดใครแบบสายเกรียนๆอยากแกล้งเพื่อนอะก็ตั้งแบบนี้ไว้นะถ้าเราเป็นเจ้าบ้านก็ตั้งเป็น excellent ไว้นะครับถ้าเกิดรู้แล้วว่าเพื่อนเป็นฝั่ง away นะครับก็ตั้งให้เพื่อนเป็นกากไปเลยก็ได้นะครับโอเคสำหรับเวลาในการแข่งขันนะครับ อันด้านล่างสุดนะ ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีแค่ตอนกลางคืนนะ ในอนาคตเนี่ยตัวเกมอาจจะปรับเปลี่ยนนะ อาจจะมีเวลาตอนเช้าเลย ตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะ แต่ว่าตอนนี้มีแค่กลางคืนนะครับ นี่ครับ เราสมมติว่าหน้าตรงเนี้ย ถ้าเกิดเรามีรหัสตรงนี้ เราก็สามารถแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอ ส่งรูปตรงเนี้ยให้เพื่อนได้นะครับ หรือถ้าเกิดเอาแบบง่ายกว่านั้นนะ ก็กดคำว่า copy room นะ copy room number ตรงเนี้ย เห็นไหมกดคำว่า copy room number มันก็จะก๊อปเลขตรงไอ้คำว่า 0629 เนี่ยของเราเนี่ยไปให้กับเพื่อนนะครับ เราก็ไปวางในเฟซวางในไลน์อะไรเงี้ย เอาไปให้เพื่อนเราได้นะ ส่งรหัสตรงนี้ไปเพื่อนเราเข้าห้อง room เล่นได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเข้า ID รองผมนะ เพื่อลองเล่นดูนะครับ ลองเข้าเล่นดูนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูอันที่ ID รองนะครับ อ่ะ มาผมมา เรามาอยู่กันที่ ID รองผมนะครับ ID รองผมจะใช้ฟังก์ชันอันขวามือนะผมนะ อันที่เป็น Search Room นะครับ กดเข้ามา อันนี้ก็จะใส่เลขห้องนะผมนะ ก็จะเป็นเลขห้องของ ID หลักที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ลองกดเข้ามานะครับ นี่เลยผมจะให้เห็น 2 มุมมองเลยนะ มุมมองของคนที่สร้างห้อง แล้วก็มุมมองของคนที่จะเข้าห้องคนอื่นด้วยนะครับ ให้เห็นแบบ 2 แบบไปเลยนะ 29 นะครับ 8553 นะครับ กดโอเคไป อันนี้คือเลขห้องเมื่อกี้นะที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ กด Search นี่ครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ย เราก็จะเห็นนะ อันนี้ก็เป็นชื่อของหัวห้องแล้วคือชื่อผมพิมพ์ฟึบเลขมาจำนวนเลขห้องเห็นปุ๊บนะครับ เธอทุกอย่างเลยรายละเอียดที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยครับ ตัวสำรองนะผม match time อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราโอเค ตกลงเงื่อนไขแล้วเรียบร้อย เรารับรู้รับทราบเรียบร้อยเราก็กด enter นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ password นะนี่เป็น password ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ กดโอเคนี่ครับ แล้วกด enter เข้ามา เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะอันแรกเลยอันบนพิมพ์นะพิมพ์2543เนี่ยก็จะเป็นตัวผมนะครับ อันที่เป็นตัว ID หลักนะ พิมพ์2000เนี่ยก็จะเป็น ID รองนะครับผม ID รองก็คือคนที่เพิ่งเข้าห้องเรามานะครับ คนที่เพิ่งเข้าห้องเรามา นี่ครับสำหรับคนที่เป็นคนที่เข้าห้องคนอื่นมานะครับ เราก็จะมีแบบเหมือนกันเลยเนี่ยฮะเราก็สามารถเข้าทีมของเราสร้างทีมปุ๊บสร้างธงสร้างทีมกดเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ match room match อะไรก็เหมือนกันนะ ผมจะกดฟังก์ชันอันที่2นะ คือแบบเราก็จะเห็นหน้าตาคล้ายๆกับของคนที่เป็นหัวห้องเลยนะครับ เนี่ยฮะแต่เราตั้งค่าอะไรไม่ได้นะ เพราะเราไม่ใช่หัวห้องนะครับ ไม่ใช่ head ห้องนะ เนี่ยฮะ อันนี้เราก็จะเห็นนะเนี่ยคือแบบถ้าเกิดใครนะที่แบบเป็นแบบนะเป็นแบบคนที่ แบบว่าคนอื่นเขาสร้างห้องอ่ะแล้วเราเข้าห้องคนอื่นอ่ะเราก็ต้องเข้ามาที่ Match Setting นะครับมาดูด้วยนะว่าเขาแบบ setting อะไรไว้บ้างนะครับแต่เราปรับไม่ได้นะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเฮ้ยเราเห็นแล้วเห็นไหม home นะครับเจ้าบ้านของเราเนี่ยเฮ้ยตั้งค่าเป็น excellent แต่ away เรานี่ว่าของเราเป็นกากอ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันโกงเราแล้วนะครับไอ้นี่มันโกงแล้วสมมติว่าใครสร้างห้องเพื่อจะมาแข่งขันเลยเงี้ยคุณก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับเช็คนะว่าแบบว่าเฮ้ยตั้งค่าแบบสมดุลหรือเปล่าโกงเราหรือเปล่านะครับอย่าให้เขาแบบหลอกได้นะใครมาดูคลิปนี้เนี่ยก็ควรจะเป็นความรู้ติดตัวไว้เลยนะอย่าเพิ่งแบบเข้าห้องเขาปุ๊บรีบเล่นกับเขาเลยเงี้ยบางทีโดนเขาโกงนะครับบางทีเล่นแข่งกันไงเล่นเอาตังอะไรเงี้ยนะครับต้องมาเช็คด้วยนะผมก็เตือนเอาไว้นะครับเผื่อคนจะมาแบบหลอกคุณอะไรเงี้ยนะโอเคผมจะลองกด Search Match เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ Search Match Start Match นะดูหน้าตาการแข่งขันนะครับกดเข้ามาให้นะ โอเคผมกดอันนี้ ID ลอง Ready แล้ว โอเคเข้ามาที่ ID หลักนะครับ ID หลักก็กด Start เหมือนกันนะ ชึบนะครับอ่ะมาแล้วนะผมนะเข้าหน้าตัวเกมได้นะครับเห็นทั้ง ID หลัก ID รองเลยนะอันนี้ผมก็จะกด next ไปนะครับอ่ะฝั่งนี้กด next ฝั่งนี้กด next นะครับ ลองดูนะว่า ID หลักที่เป็นหัวห้องเนี่ยใช่เจ้าบ้านหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่นะ โอเค สนามแบบเริ่มพร้อมๆกันเลยนะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับ นี่นะครับผมนะ ฝั่งที่เป็นเจ้าบ้านนะ เจ้าบ้านน่าจะเป็น ID รองนะครับ เอ้ย ID อ๋อไม่ใช่ครับผมดูผิดคือแบบคนเดียวเล่น2เครื่องไงงงถูกต้องแล้วครับผมว่า ID หลักคนที่เป็นหัวห้องเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้านนะส่วน ID รองของผมเนี่ยก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับเป็นทีมเยือนนะเป็นทีมเยือนทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ ฟึบอ่ะ ประมาณนี้นะครับหน้าในตัวเกมนะก็เหมือนจริงเลยนะก็เหมือนอันนี้เลยนะครับ เรียกว่าเหมือนกับที่เราเล่นทุกวันนี้เลยนะ นี่ครับไม่ได้มีสะดุดไม่ได้มีปัญหานะครับโอ้เท่นะครับเท่นะภาคนี้ โอเคนะไปเดี๋ยวผมไปสอน step สุดท้ายนะครับของการเล่นในโหมด กับเพื่อนนะในการเล่นโหมดกับเพื่อนนะครับสอนอย่างสุดท้ายแล้ว สำหรับคนที่เป็นหัวห้องนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้นะผมนะก็คืออันด้านบนสุดนะครับที่เขียนว่า user list นะครับผมนะ user list อันสีแดงนะกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้เราก็จะเห็นคนที่อยู่ในห้องของเราตอนนี้ก็มีแค่ตัวผมที่อยู่ ID หลักกับ ID รองนะถ้าเกิดมีคนแปลกหน้าเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเตะเขาออกได้นะครับโดยที่กดเข้ามาที่ผู้เล่นคนอื่นนะครับสมมติมีคนมั่วๆเข้ามาห้องเราหรือแค่เพื่อนคนนั้นที่อยู่ในห้องเราเราไม่อยากให้เขา อยู่ในห้องนี้แหละ ก็กดไปที่ชื่อของเขานะครับปุ๊บ อันนี้ก็จะเห็นประวัติการเล่นของเขานะ ว่าแบบเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้เล่นนะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ กดไปที่คำว่า action นะ กดคำว่า action ก็จะมีคำว่า kick off นะครับผมไอ้ kick from match room นะครับผมนะกับคำว่า report report นี่คือรายงานว่าไอ้ผู้เล่นคนนี้มันแบบมันทำตัวไม่ดีมันเป็นยังไงนะ หรือก็ง่ายๆเลยคือเตะเขาออกไปนะครับ เนี่ยก็กด kick out อันนี้คือเตะออกไปนะ เตะแบบบางทีอาจจะมีคนอื่นมั่วเข้ามาในห้องของเรานะครับ เราก็สามารถเตะเขาออกไปได้ ตั้งรหัสผ่านใหม่เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เพื่อไม่ให้คนอื่นมายุ่งกับห้องของเรานะครับ แค่นี้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากรอดูกันด้วยนะสำหรับการเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ แค่รู้วิธีการสร้างห้อง รู้การเข้ารหัสอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยสามารถเล่นกันได้นะครับ ระหว่างพักเบรกกลางวันเข้าเรียน แอบครูเล่นได้หมดนะครับผมนะทำได้หมดนะ แต่ว่าครูสอนอย่าไปเล่นเลยเดี๋ยวโดนยึดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มานี้นะ ผมขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงนี้ด้วย สวัสดีครับ โอ้โห เล่นกับเพื่อนง่าย ๆ เลยว่ะ